สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับเจอกันเช่นเคยกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆเนาะสำหรับแนวทางนะครับพี่ๆในช่วงนี้ก็อย่างที่ นะครับอย่างที่เรารู้อย่างที่เห็นนะครับก็คือว่าแนวทางไม่เข้าเลยนะครับพี่ๆผมก็ต้อง ขออภัยพี่ๆทุกท่านนะครับช่วงนี้ก็ต้องให้ เออเขาเรียกว่าแนวทางดีๆก็จะเป็นพวกฮานอยเนาะนะครับช่วงนี้ฮานอยก็ถือว่าเดินดีนะครับพี่ๆแต่ว่าในรอบดึกๆเนี่ยต้องขออภัยจริงๆนะครับ สำหรับลาวสามัคคีนะครับพี่ๆผมให้สามกับเก้าผลที่ออกหก ห้า สอง หนึ่ง หกอันนี้หลุดไป ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้ศูนย์กับหกผลที่ออกแปด เก้า แปด ศูนย์ แปดนะครับหกไม่มาใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์ แปดนะครับ ลาว วี ไอ พี ให้สี่กับแปดผลที่ออกหนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่งก็หลุดไปเหมือนกันนะครับพี่ๆก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ส่วนแนวทางนะครับในค่ำคืนวันที่ยี่สิบเก้านะครับผม ชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับ ลาวสามัคคีนะครับพี่ๆผมให้ไปที่ เดี๋ยวนะครับ ผมให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ด รูดที่ รูดที่เจ็ด รูดที่เจ็ดนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สามตัวหนึ่งเจ็ดสองนะครับ ส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับ ผมให้ไปที่เลขสี่ กับเลขสาม รูดที่ รูดที่สี่นะครับ สี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สามศูนย์ สามแปด สามเก้า สามตัว สามสี่ศูนย์นะครับ สี่ศูนย์ สี่เก้า สามศูนย์นะครับ ส่วนลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขเก้ากับเลขห้านะครับ รูดไปที่ เลขห้า ห้าก็จะมีในที่ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าแปด สามตัวเก้าห้าหนึ่ง นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมติดตามแนวทางขอให้โชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ